สู่ช่อง RomBiZ นะครับผมผู้ช่วยแม่ค้าออนไลน์นะครับ วันนี้จะมาสาเอ่อวันนี้จะมาบอกวิธีเพิ่มยอดขายนะครับผมบน Shopee นะครับผม วิธีการนั้นก็คือวิธีการโปรโมทนั่นเองนะครับผมที่สำคัญนะฮะวิธีการเนี้ย ดีมากๆแล้วก็ฟรีด้วย แต่ว่าเราต้องขยันกดนิดนึงนะครับผมมาที่ฉันนะครับ กดตรงฉัน แล้วก็ขึ้นไปบนซ้ายบนนะครับ ร้านของฉันนะครับ กดไปปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนครับ เลื่อนมาจนถึงรายการสินค้าของเรานะครับผม เราจะกดโปรโมทอันไหนก็คือ กดอันนั้นได้เลยนะครับ สมมุติเราจะกดโปรโมทต้นไม้คริสตัลคริสต์มาสนะครับผมก็กดเลยครับ กดเขาก็จะถามว่า จะ โปรโมทให้ผู้ซื้อมองเห็นได้ง่ายขึ้น แน่ใจหรือไม่เราก็กดตกลงครับผม แล้วเราก็อันไหนเราอยากได้เราก็กดไปเรื่อยๆครับ กดไป ได้ทั้งหมด ห้า อันด้วยกันนะครับผมแล้วก็กดไป เราอยากให้อันไหนขายได้ก็กดไปนะครับ ฟรีและได้ผลจริงๆนะครับผมอันนี้ผมการันตีเลยที่ผมทำมาเนี่ย ได้ผลค่อนข้างดี แต่ มัน อุ้ยมันไม่ขึ้นฮะมันช้านิดหนึ่ง มันทำได้แค่ห้า อย่าง และ ทำได้ทุกๆสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมวิธีการของผมผมทำเนี่ยผมตื่นเช้ามาก็เลยเริ่มตื่นเช้ามาก็อย่างแรกเลยครับกดโปรโมทก่อน สมมติว่าตื่นเจ็ดโมงแปดโมงกดโปรโมทปุ๊บอีกทีหนึ่งก็เที่ยงสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับอีกสี่ชั่วโมงก็ประมาณสี่โมงเย็น แล้วก็อีกทีหนึ่งก็ประมาณสักสองทุ่มนะฮะถ้าเราทำวนลูปนี้ก็จะได้แปดโมงเช้าเที่ยงบ่ายสี่โมงสองทุ่มนะฮะได้สี่ครั้ง ประมาณนี้นะครับผมวิธีนี้ดีมากเลยครับผมลองไปใช้ดูนะครับ ลองไปใช้ดูกันนะก็ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับชอบใจคลิปนี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรได้กดไปเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ